โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Hunter หรือก็คือ Call of the Wild นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมพามาที่ ทุ่งหญ้าสวรรณาของแอฟริกานะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาหาล่าสิงโตเสืออะไรพวกนั้นกันดีกว่านะครับผม แต่ไม่แน่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่เจอเนาะ แต่ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขอใช้เป็นของทางปืนดีๆนิดนึง นะครับผม เพราะว่า เนื่องจากสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะ สูตรของเราก็คือจะเดินไล่ตามตามจุดต่างๆเลยนะครับผม ซึ่งเราจะไม่ เราจะไม่แบบซุ่มเนาะ ซึ่งอันนั้นมันจะเสียเวลาจนเกินไป ผมเป็นสายแบบ เดินไล่เลยนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ในแมปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ กว้างพอสมควรเนาะ แต่ผมไปได้แค่ไม่กี่จุดเองตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปดูในโซนของริมแม่น้ำกันก่อนว่ามีสัตว์อะไรกินน้ำกันอยู่หรือเปล่าเนาะ แต่ส่วนมากผมก็จะ หาจุดตามแหล่งแม่น้ำเอานะครับผมว่ามีอะไรอยู่แถวแถวริมแม่น้ำหรือเปล่า แค่นั้นเนาะ ปืนที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอขอดูก่อนแป๊บนึง อ่ะโอเค ปืนที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือปืนเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น ใช้กระสุนจุดสองศูนย์เจ็ดนะครับผม แล้วก็ผมจะเอามาคู่กับจุดห้าศูนย์อีกหนึ่งกระบอก อันนี้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาเจอพวกกระทิงอะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนปืนกระบอกปืนพกก็จะเป็นก๊อกนะครับผม ใช้เป็นปืนก๊อกแทนเนาะ โอเค ไป อีกอย่างหนึ่งของแบบนี้ก็คือเราจะเดิน แบบเยอะไม่ได้นะครับผม เพราะว่า ทุ่งหญ้ามันสูงแล้วก็แล้วทีนี้มันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเดินผ่านหญ้าแล้วมันเสียงดัง เราต้องคอยระวังไว้นะครับผม ผมจะพยายามแบบว่าเล็งไกลๆอย่างแบบเนี้ย นะครับผม เปิดประเดิมก่อนเลยดีกว่ามา โหไกลมากเลยนะสามร้อยเมตร โหสามร้อยเมตร <laughs> อย่างไกลอ่ะ แต่ทุ่ง อุ๊ย เจอสิงโตหนึ่งตัว เอ้า ผมว่าจะไปล่าไอ้ตัวนั้น โถ่เอ้ย สิงโตไล่หนีซะแล้วนะครับผม เหมือนมันไล่อาหารอยู่แน่เลย มีตัว เอ้ย นี่ไงหนึ่งตัวกำลังวิ่งมาร้อยเมตร โอ้โห ไกลเกินอะ ร้อยเมตร เรายิงไม่ถึงนะเนี่ย ยิงไม่ถึงนะครับผม อีกอย่างกลัวมันจะมองเห็นด้วย เพราะว่า พุ่งหญ้าแบบเนี้ย มันมักจะมองเห็นง่าย แต่ก่อนอื่นก็ขอซุ่มเดินไปหาก่อนแล้วกันนะ ตัวแรกขอเปิดประเดิมเข้ากลางหัวใจ อุ๊ย ยิงโดนขาโถ่เอ้ย โอเค เราต้องไปดูนะครับผม เมื่อกี้ยิงโดนขาแน่เลย โอ้โห เซ็งเลยผม นะครับผม คิดว่าจะยิงโดนแล้วนะ เมื่อกี้ มือสั่น ยิงโดนขารีบไปหน่อย อ่ะ นี่เราครับ รอย โอ้โห มันไม่ค่อยเจ็บเลยนะเนี่ย รอยมันเนี่ย ฮะ รอยมันเหมือนไม่ค่อยเจ็บเลยอ่ะ อุ๊ย มีเดียมอยู่ครับ ยิงกลาง กลางปอดแน่เลย ลองไปเดินดู ลองหาศพก่อน เพราะว่ามันเขียนว่ามีเดียมแสดงว่า โอ้โห เจอของหนัก เจอของหนัก เดี๋ยว ผมต้อง ต้องระวังไว้ เจอสิงโตใกล้ๆนะครับผม อ่า นั่นไง เจอศพแล้ว โอ้โห ยิงเข้ากลาง กลางปอดพอดีแน่เลย มันเขียนว่าระดับมีเดียมนะครับผม มีสิงโตอีกสองร้อยเมตร เดี๋ยวเรา เอาสิงโตสักตัวนะครับผม แพะ ใช่เปล่า ไม่น่าใช่ ตัวอะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก <laughs> เนี่ย ยิงเข้าปอด โอ้โห โคตรแจ่ม บอกเลยว่าโคตรแจ่ม อ่ะ เก็บ ไป เดี๋ยวเราไปล่า สิงโตกันต่อนะครับผม ไป let's go ไหน อ๋อเจอละ เจอแล้วครับ อุ๊ย โอ้โห ควันกุ้มเลย โดนไหมน่ะเมื่อกี้เนี่ย ไม่น่าโดนนะครับผม โอ้โห มองไม่ทันเลยทีเดียวเมื่อกี้ อุตส่าห์ซุ่มอย่างดีนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ยิงโดนไหมอ่ะ ตกเลือดไหมอ่ะ ต้องไปดูนะครับผม ผมว่าผมยิงข้ามหัวมันแน่เลยอ่ะ โอ้ไม่มีแม้กระทั่งรอยเลือด อ๋อมีอยู่ มีอยู่ มีอยู่เว้ย organ hit โอเค โดนฮิตเลยครับ งานนี้ critical บวก โอ้โห แต่ low อ่ะ <laughs> แต่เลือดติด low โอ้โห แสดงว่ายิง ยิงโดนบั้นท้ายมันแน่เลย นี่ครับผม นั่นไงไม่ตายด้วย โอ้โห มา ห้าจุดห้าศูนย์อีกนัดหนึ่งมา ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ใช้จุดห้าศูนย์อีกนัดหนึ่งเนี่ย อ่า โอเค เจอศพแล้วครับผม นี่เลยหูยได้เสือตัวเมีย ใช่ปะ มันดูเพศยังไงเนี่ย เอ่อ คลาสเก้า โอ้โห ยิงเข้า อุ้ย โดนตับ โอ้โห แต่โดนจุดสำคัญเว้ยเฮ้ย โดนจุดสำคัญนะครับผม โอ้โห ได้ ได้เงินอย่างน้อยเลย <laughs> สมแล้วที่เป็นบาเลตจุดห้าศูนย์เนาะ เพราะว่าผมเล็งตรง ตรงกลางอกมันนะครับผม แต่ว่า กระสุนมันน่าจะไปถึงตอน ตอนมันไอ้กำลังวิ่งพอดีนะครับผม มันเลยฮิต เบาเนาะ ซึ่ง ตัวนี้ก็คลาสเก้า ต้องใช้บาเลตจุดห้าศูนย์กระสุนเจาะเกาะรถถังอะ <laughs> ผมว่าต้องใช้กระสุนเจาะรถถังแล้วนะครับผม โอ้โห ขนาดกระสุนหัวแบบหัวตะกั่วเนี่ยยังไม่ตายเลยอะนัดเดียว เพราะมันโดนลำไส้นะครับผม โดนลำไส้โดนตับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับผม ก็โอเค ถือว่าใช้ได้ ขออีกสักตัวแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ไป โอ้โห สี่ร้อยเกือบห้าร้อยเมตรเลยเหรอ มันวิ่งหนีอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ วิ่งหนีหมาป่า ตอนแรกผมว่าจะไปไล่ กระทิงอยู่ทางนู้นนะครับผม ไม่น่าล่ะ มันวิ่งหนีอะไร วิ่งหนีหมาป่า อ๋อ งั้นก็ไล่หมาป่าต่อเลยแล้วกัน <laughs> นะครับผม ผมเกรงว่ามันจะอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยแหละนะครับผม หมาป่าตัวเมียซะด้วย มันไล่กระทิงอยู่เมื่อกี้นี้ ระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับผม ต้องระวังไว้ให้ดีๆ เฮ้ย นี่ไง สามสิบเมตร ต้องเข้าพุ่มแล้วแหละ เวลานี้ เรียบร้อยครับ โดน ไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนนะ แต่ตายเลยเมื่อกี้ โอ้โห สวัสดีครับ ขอดูหน่อยครับ โอ้ เป็นเพศเมีย ไฮยีน่าเหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> ยิงเข้าจุด โอ้โห ซี่โครงตรงนี้เข้าตรงปอด อืม โอเค อุ้ย ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่รู้สึกว่าเหมือนกระสุนจะใหญ่เกินไป <laughs> มันเป็นคลาสสอง ผมเอาคลาสสี่มายิงนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้ม้าป่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ก็อาจจะเล่นเรื่อยๆนะ สำหรับเกมนี้นะครับผม ซึ่งผมซื้อ ดี แอล ซี มาค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นล่าสัตว์ล่า เอ่อ พวกกวางล่าพวกกระทิงล่า เอ่อ ควายป่าอะไรพวกนี้ก็มีหมดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเป็นไปได้ผมอยากไปล่าหมีขั้วโลกมากเลย <laughs> นะครับผม แต่ดูจากลักษณะเงินตอนนี้โอ้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ฮะ ใช่เหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอ้า มีเงินแสนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เออ เอาเป็นว่าช่างมันกันแล้วกันแล้วกันนะครับผม เออ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ